บทบาทในการฝึกอบรมและการส่งเสริมอาชีพ โครงการได้จัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร โดยใช้งบประมาณของมูลนิธิชัยพัฒนา ประมาณปีละ 300 คน กลุ่มเป้าหมายได้แก่นักศึกษาของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน โดยเฉพาะในเขตอำเภอองครักษ์ ซึ่งประสบปัญหาดินเปรี้ยวมาก
เข้ามาอบรมคือ พวกนิสิตนักศึกษาของกศน.เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่นะฮะ บางคนที่มาศึกษาอยู่ที่กศน.นะเป็นคนที่มีสูงอายุแล้วเนี่ยบ้านเขาเนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ดินเปรี้ยว เราก็ไม่เอาพ่อเอาแม่ละก็เอาลูกเขาเพื่อไปขยายผล เพื่อให้เขามาเรียนรู้ว่า ดินเปรี้ยวนี่เกิดขึ้นยังไงเป็นไป ความเป็นมายังไง ให้เขาศึกษาไปแล้วก็ เอาไปเผยแพร่กับแม่เขาหรือ พี่น้องเขาข้างเคียงนะฮะ พื้นที่องครักษ์นี่มันจะอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ทั้งอำเภอเลยจะเป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวทั้งหมด ตอนนี้เด็กที่มาเรียนนะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ องครักษ์เราก็ใช้ตัวนี้นะฮะ มาเป็นสื่อ เพื่อให้เขา เอาไปขยายผล ก็รู้สึกก็มีความสนใจได้ดีเหมือนกันนะฮะ
หลักสูตรในการอบรมใช้เวลา1 วัน ครอบคลุมเรื่องความเป็นมาของดินเปรี้ยว การทำการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่บนพื้นที่ดินเปรี้ยว ใช้วิธีการบรรยาย และการศึกษาดูงานในพื้นที่แปลงทดลองต่างๆ ในปีพุทธศักราช 2549 จังหวัดนครนายกได้จัดสรรงบประมาณให้เกษตรกรเข้ารับการอบรม อำเภอละ 1,000 คน รวม 4,000 คน โครงการได้จัดอบรมอย่างต่อเนื่อง ครั้งละประมาณ 70-80 คน นอกเหนือจากการอบรมดังกล่าว ในแต่ละเดือน จะมีคณะบุคคลติดต่อขอเข้ารับการอบรม และศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง บางคณะติดต่อผ่านศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบ้านนา และส่วนราชการอื่นๆ บางคณะติดต่อโครงการโดยตรง
ก็ประมาณผมว่าประมาณ 400-500 คน เด็กนี่บางครั้งมาทีก็ประมาณ 200-300 คน นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ก็เป็นเด็กระดับพวกม.3 พวกม.ปลายอะไรเงี้ยบางคนก็เพิ่งจะจบ แล้วส่วนใหญ่นะก็เป็นคนที่อื่นมาเยอะนะอย่างจันทบุรีนะฮะเชียงใหม่ ขนาดมา <coughs> ของเชียงใหม่ก็พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรแม่โจ้ อย่างคราวที่แล้วก็มา80 คน คนที่เข้ามาดูงานนี่ก็จะเป็นชาวบ้านแล้วก็พวกนักศึกษา คือพวกนักเรียนนะฮะ นักเรียนบ้างพวกทหารบ้าง คือเขาปลดประจำการแล้วเขาก็กลับไป เขาก็ไปทำ ในพื้นที่ของเขาเองนะคือเขมรไทยเนี่ยอย่างคราวที่แล้ว ก็เราก็รับได้นะ300 กว่า
จะเห็นว่า บทบาทของโครงการในการจัดฝึกอบรม เรื่องการทำการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่บนพื้นที่ดินเปรี้ยว ได้กระทำอย่างต่อเนื่อง และประสบผลสำเร็จในเชิงปริมาณ ส่วนเชิงคุณภาพนั้น
ที่เข้ามาดูงานก็เห็นว่าในโครงการเนี่ย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณ 80-90% ว่าดีทุกคน นะ คือบางคนก็นำไปใช้ ในพื้นที่ของตัวเอง ว่าได้ผล ที่เราเรียกเข้ามาอบรมนะฮะ
เนื่องจากการฝึกอบรมแก่เกษตรกรและผู้ที่เข้าสนใจแล้ว โครงการได้จัดให้มีการส่งเสริมอาชีพในท้องถิ่น คือการทอเสื่อกก จัดการเรียนการสอนรุ่นละ 8-10 คน กลุ่มเป้าหมายได้แก่เกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงกับโครงการ เพื่อเป็นอาชีพเสริมของครอบครัว หลังจากที่ฝึกอบรมให้แก่เกษตรกรแล้ว หากชาวบ้านมีปัญหาในการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ โครงการโดยคุณปรีดาแย้มสโส ก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาในพื้นที่จริงของเกษตรกร
เราให้ความรู้เต็มที่ ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาในโครงการนี้ คือเราสามารถจะให้ข้อมูล ให้คำบรรยาย วิธีการต่างๆให้เขาดำเนินการ กลับไปใช้ เป็นอาชีพของเขาได้ถ้าเขาทำไม่ได้ปั๊บเขาก็จะมาหาเรา พอมาหาเรา ทางนี้เราก็ ถามว่าที่อยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนผมก็จะไปดูให้